สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ 29 ครับ15 FC โทรสัมผัสแนวทางตัวเลขของพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วฝากตอนกันนะครับ ว่าพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์สิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่อง นะครับ FC เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับแนวทางตัวเลขพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่ยอด
ครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะมื้อนี้พา FC แฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายค่ะพี่ยอด
ครับ
จ้า แนวทางเป็นจังไดเนาะค่ะพี่ยอดโค้งสุดท้ายเฮาค่ะ
ครับคงสุดท้ายก็มี แนวทางเสริมอีกชุดหนึ่งครับคือว่า ฝันได้ดีครับ
ฝันได้ดีนะคะพี่ยอดเนาะ
ครับฝันเห็นตัวเลข3ตัว
โอ้ฝันได้สามโตเลยบ่ค่ะ
ครับจะ ออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้นะแต่ว่าฝันเห็นก็เลยอยากฝากแนวทางให้ FC
จ้า
ทุกท่านที่
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับเพื่อเป็นแนวทางครับ
จ้า ฝันได้สามโตเลยบ่พี่ยอดไอ มีคนมาบอกบ่ค่ะหรือว่าจังไดคะพี่ยอด
เห็นเลขเห็นตัวเลขเลยครับตั้ง6ตัวแต่ว่าจำได้แค่3ตัวท้ายครับ
อ๋อค่ะ จำได้แค่สามตัวท้ายเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะพี่ยอดเป็นตัวใดแน่ค่ะเลขฝันค่ะพี่ยอด
ครับ มี780ครับ
780หางเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับแล้วก็กลับด้วย870ครับ
870
ครับสองหางแล้วก็ สองตัว
870
70 80ครับ
แล้วก็087นะคะตัวหนึ่งเนาะ
ครับ870ลืมไป
870
ครับแล้วก็780ครับก็ตัวเดียวกันครับ
7 อ๋อ
ครับ
780ให้สองหางแล้วก็080 07นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ 70 80ครับ
08 07ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเลขฝันเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับส่วนเลขที่คำนวณก็ <coughs> เลขคำนวณก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ บอกมาเลยค่ะพี่ยอดคะเน้นตัวใดนะคะเนาะ
ครับเน้นในตัวเลขคำนวณเหรอครับ
ค่ะ
คำนวณก็เน้นในตัวที่ว่า037 038นี่แหละครับ
037 038เนาะ
ครับแล้วก็สองตัวก็บนล่างเลยก็มีเน้นที่สุด คือ37 38
ค่ะ37 38ค่ะพี่ยอด
ส่วนวิ่งก็วิ่งบนก็3เม็ดเดียวครับ
วิ่งวน3เม็ดเดียว
ครับแล้วก็วิ่งล่างก็วิ่ง8แล้วก็ ล่างพิเศษ81ครับ
วิ่งล่าง8นะคะ
ครับเม็ดเดียวแล้วก็ ล่างพิเศษ81เม็ดเดียวแล้วก็
ค่ะ
ครับตัวกันคือ97ครับ
ค่ะ
ครับ
18ถึง81ก็ค่ะพี่ยอด
81ครับ
81เนาะตกกันคือ97นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะพี่ยอดแนวทางเลขฝันนี่งามอยู่ด้วยค่ะพี่ยอด
ครับก็ FC ที่เขาโทรติดต่อบอกเขาบอกว่าเลขนี้ ดังอั้นแล้วเขาบอกงั้น
แม่นค่ะ07 08 38นี่ ดังค่ะพี่ยอด
ครับเขาบอกว่าหาซื้อไม่ได้แล้วอั้นหมดแล้วเขาว่างั้น
แม่นค่ะเป็นเลขดังทุกพื้นที่เลยค่ะพี่ยอด
ครับ
จ้ะ
ครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมคำนวณได้ตั้งแต่ตอนงวดเลย
แม่นค่ะเพราะว่าพี่ยอดเน้นให้แต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดซื้อค่ะผู้ใดซื้อได้นี่ก็สิมานอยู่เนาะพี่ยอด
ตรงว่าให้แต่ตองงวดผมแต่ ครับ
ก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะพี่ยอดฝันเห็น3ตัวเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขฝันที่งามพร้อมค่ะพี่ยอด
ครับ
ค่ะค่ะจะไหนมีเพิ่มเติมอีกนะคะพี่ยอดก่อนหวยสิออก 2-3 มือกะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่ยอด
ครับ
อย่าลืมโทรมาบอกอีกเนี่ยเด้อพี่ยอดเพื่อฝันดีอีก
ครับครับ
จ้า
ครับ
3ตัวนี้เน้นเป็น2หางเลยเนาะพี่ยอดเนาะบ่ได้เน้นคู่ใดคู่หนึ่งเนาะค่ะ
ครับครับไม่ได้เล่นคู่ไหนหรอกครับเอาสองหางเลยครับสองตัวก็สองหางเหมือนเดิมครับเลขฟันนะ
ค่ะ ค่ะพี่ยอด
ครับ
เลขฝันนี่ก็คือเน้นไป2หางเลยเนาะ
ครับ
จ้า
ครับ
ค่ะพี่ยอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะพี่ยอดนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่ยอดเด้อ
ครับ
จ้าให้มันมานคือกันเด้อค่ะผู้ให้แนวทางก็ได้
ครับครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ยอดเด้อ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับจากพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ไปที่เรียบร้อยนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ครับพี่ยอดวิ่ง 3 บนเม็ดเดียวเด้อครับวิ่ง 3 บนเม็ดเดียว แล้วก็วิ่งล่าง 8 เม็ดเดียวนะครับ แนวทางตัวเลขของเพิ่นนะครับ 81 ตรงๆเลยนะครับล่างนะครับแล้วก็ชุด 3 ตัวบนครับมี 0 37 038 แล้วก็2ตัวครับมี 37 กับ 38 ครับ2คู่เน้นๆกันสำหรับชุดบนนะครับ ครับตัวเลขแนวทางมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ นะครับ ประวัติเป็นเลขความฝันของพี่ยอดนะครับ มี 870 780 แล้วก็ 07 08 นะครับ เลขความฝัน ย้ำว่าวิ่งบน 3 เม็ดเดียวครับ วิ่งล่าง 8 เม็ดเดียวแล้วก็ล่างไหมาคู่เดียวแขนๆเลยนะครับ 81 นะครับล่าง 81 เม็ดเดียวกันไปที่ 97 ครับนี่เป็นเลขตัวกันของพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ ล่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับบนมี2คู่ครับมี 37 38 แนวทางสุด3ตัวสำหรับชุดบน 037 038 แค่นั้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ 0 เป็นหลักร้อยนะครับสำหรับชุด3ตัวบน 2 ตัวกับ37 38 วิ่งบน 3 เม็ดเดียววิ่งล่าง 8 เม็ดเดียวครับตัวเลขแนวทางฝากตอนกัน ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ สุดท้ายนี้ให้พี่สักช่องครับจุดีมีแห้ง ไว้เจอกันคลิปหน้าสุกๆมันๆสวัสดีครับ